ฤดูฝนปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณฝนตกสูงกว่าค่าเฉลี่ย 5-10% ซึ่งกรมชลประทานมีเครื่องมือสำคัญในการป้องกันปัญหาน้ำท่วมอย่างมีประสิทธิภาพ คือสถานีสูบน้ำสุวรรณภูมิ ที่อยู่ในความรับผิดชอบของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลหารพิจิตร สำนักงานชลประทานที่ 11 กรมชลประทาน การทำงานประกอบด้วยคลองระบายน้ำสุวรรณภูมิ ประตูระบายน้ำ สถานีสูบน้ำ และสะพานยกระดับน้ำ โดยเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลได้โดยตรงในอัตรา 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือประมาณวันละ 8 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถลดความเสียหายจากปัญหาน้ำท่วมบริเวณโดยรอบสนามบินสุวรรณภูมิได้
เรามีการบำรุงรักษาเครื่องสูบน้ำของเรานะครับอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงมีการให้เจ้าหน้าที่นะครับเตรียมพร้อมจำลองสถานการณ์เป็นประจำในจำนวนเครื่องสูบน้ำของเราทั้ง 4 เครื่อง ให้มีความพร้อมที่จะเตรียมรับมือนะครับในปริมาณน้ำที่จะเกิด ก็คือเป็นการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับ ก็รวมถึงกำจัดวัชพืชด้วยเพื่อให้การระบายเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเตรียมความพร้อมนี้เป็นนโยบายของท่านอธิบดีกรมชลประทาน
กรมชลประทานจะเฝ้าระวังระดับน้ำที่คลองสำโรงอย่างใกล้ชิด โดยจะเดินเครื่องสูบน้ำทันทีหากระดับน้ำอยู่ที่บวก 0.0 เมตร ของระดับน้ำทะเลปานกลาง หรือต่ำกว่าระดับตลิ่งคลอง 20 เซนติเมตร และบูรณาการร่วมกันกับสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร เพื่อควบคุมระดับน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่มีข้อตกลงร่วมกัน เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง
เราจะดูระดับน้ำที่คลองสำโรงนะครับเป็นเกณฑ์ในการที่เราจะดำเนินการระบายน้ำถ้าระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งของคลองสำโรงลงมา 20 เซนติเมตรนะครับตรงนี้ก็คือเราจะเริ่มเดินเครื่องสูบน้ำเครื่องที่1นะครับ หลังจากนั้นเมื่อมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นทุกๆระยะ 5 เซนติเมตรนะครับเราก็จะเดินเครื่องที่2นะครับเครื่องที่ 3 เครื่องที่ 4 การบริหารจัดการน้ำการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในบริเวณดังกล่าวนี้นะครับไม่มีน้ำล้นตลิ่งแน่นอนครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่กรมชลประทานยังทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มผู้ใช้น้ำช่วยแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงผ่านแอปพลิเคชัน LINE ให้ทราบถึงสถานการณ์น้ำล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 1 วัน เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชนให้ได้มากที่สุด ขณะเดียวกันยังคอยตรวจสอบอาคารชลประทาน สถานีสูบน้ำติดตามระดับน้ำของประตูระบายน้ำหากเกิดฝนตกหนักจะสามารถทำงานรองรับน้ำหลากและระบายน้ำได้อย่างเต็มที่ทันท่วงที